ค่างวด สองพัน บาทตลอดอายุสัญญากับ Nissan March ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ไปโฉม Minor Change แล้วครับ ปี สองพันสิบแปด ตัวรถสีดำนะครับ สีสันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนกันถูกๆไปเลยนะครับ ถ้าซื้อสดก็แจ้งเลยนะครับ ไม่เกินแสนกลางนะครับ ตัวนี้ได้แม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ แม็ก เอ็น ที อี สามเจ็ด สี silver นะฮะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไม่เยอะนะครับ ทุกคนวิ่งเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมภายในนิดนึง ภายในค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ร่องรอยไม่ค่อยมีนะฮะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเกียร์กระปุกนะครับ ของหายากแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เบาะทรงสวยไม่ขาดไม่ทรุดไม่ชำรุดแต่ใดๆ อ่ะเดี๋ยวมาฟังราคาสรุปกันอีกครั้งนะฮะ Nissan March ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ราคาเนี่ยตีขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ค่างวดเนี่ย สองพัน ตลอดสัญญานะครับ ถ้าตีเป็นรายวันแล้วก็เพียงวันละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักหรือโทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ